ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็ตรงเนี้ย เอ่อจะเป็นทางเบี่ยงเพื่อเข้าจุดพักรถห้องนงห้องน้ำที่เขาจะทำนะครับที่ดูใน ตอนหกในช่าง ในช่างโยธาตอนหกที่เขาพูดที่เคยดูในคลิปนะ ที่ผู้รายงานเคยดูในคลิป ที่เป็นถนนข้างๆเนี่ยครับ ที่มาจากโน่น เขาก็จะทำเป็น ทาง เพื่อไปเข้า จุดพัก จุดพักรถ มีห้องน้ำมีอะไรให้ก็เลย มันต้องเป็นสองฝั่งเดี๋ยวไม่ใช่ฝั่งเดียวถ้าเป็นห้องน้ำ ต้องเป็นสองฝั่ง สองฝั่งก็น่าจะนู่นด้วยเหรอมั้งนู่นอ่ะที่มี
ฝั่งเดียวแหละ
ปักปักสีแดงนู่นหรือเปล่า ธงสีแดง
อยู่ที่ชลบุรีฉะเชิงเทรายังฝั่งเดียวเลย
ฮะ
ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเหรออาจารย์ อ๋อหมายความว่าไปไปไปก็คือฝั่งหนึ่งกลับก็อีกอีกฝั่งหนึ่ง
ก็หาอีกที่หนึ่ง
หาอีกที่หนึ่งอ๋ออยู่ฝั่งเดียวเออใช่ถ้าสองฝั่งมัน
ก็เหมือนกับที่ฉะเชิงเทราใช่ไหมที่แบบจะเข้าชลบุรีใช่ไหม
อ๋อทางหลวงหมายเลขเจ็ด อ๋อเออใช่
แต่ก็มีแค่ฝั่งเดียว
ฝั่ง ฝั่งเดียวเออใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าตรงนู้นมันออกเห็นไหมมันอ้อมไปเห็นไหม ถนนน่ะตรงนั้นแหละคือน่าจะเป็นตรงห้องน้ำเพราะว่าผมดูใน ในช่างโยธา ที่เขาพามานะจะมีอ่าช่องไหนช่องไหนนะมันจะมีรายการทีวีช่องไหนอ่ะ เขามาถ่ายทำอยู่ ครับ เขามาถ่ายทำอยู่มีอยู่ช่องหนึ่งเขามาถ่ายทำ เขาเอาเอาโดรนนะเอาโดรนขึ้นบินเลยบินสำรวจ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักรถเขาบอกไงเป็นห้องน้ำ ก่อนจะ ก่อนจะข้ามแม่น้ำท่าจีนนะงั้นเถอะก่อนจะข้ามแม่น้ำท่าจีนจะมีจุดพักรถอยู่หนึ่งที่ มันอยู่ในช่วงของ ตอนที่หก อ่า คงใช่อาจารย์เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะต้องทำเป็นถนนเข้าไปเห็นไหมเนี่ย เขาทำเบี่ยงไว้หน่อยนึงเนี่ย ตรงเนี้ยจะต้องมีถนนเข้าไปหรือทำเป็นอะไรเข้าไปอีกทีหนึ่งตรงเนี้ยก็ทำเบี่ยงไว้อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เนี่ย ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าจะต้องทำเป็นจุดพักรถหรือว่าห้องน้ำ ที่จะต้องเบี่ยงเข้าไปตรงเนี้ย ใช่นั่นคือเป็นทางเข้าแน่นอนใช่ถูกต้องแล้ว เพื่อไปเชื่อมกับถนนโน่น โอ้ ก็ถือว่าใหญ่นะเพราะว่าดูเดี๋ยวเห็นไหมกว้างนะตรงนั้นอ่ะ บริเวณกว้างเลยแหละ ถ้าดรเบิร์ดมานี่ชอบเลยนะเนี่ย ปลาไง เนี่ย หาปลาดรเบิร์ดชอบเลยแหละ น้ำอย่างเงี้ยปลาเลยเลยแหละมีปลาเลยแหละเนี่ยน้ำอย่างเงี้ย มีปลา ดูดิ นกนกมันยังมา คอยดูแสดงว่าต้องมาคอยกินอาหารกินปลา ดูดิ เนี่ย ถ้าที่กว้างอย่างเงี้ยต้องใช่ต้องจะมีร้านค้ามีร้านค้ามีที่ขายของ มีห้องน้ำ ทำเป็นที่จุดพักรถตรงเนี้ยครับก่อนจะถึง
เนี่ยเราจะเป็นเวิร์กนี่แหละ
นี่แหละครับ ก่อนจะเอ่อก่อนจะข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีน ตรงนี้จะเป็นจุดพักรถหนึ่งที่ที่มาจากบางใหญ่ ตรงนี้นะครับ ก็ คงได้ใช้นะคงได้ใช้ คงอีกไม่นานคงได้ใช้ปี ไหนเห็นไหมอาจารย์เข้ามาหาเลยเห็นไหมนี่ไง เข้ามาหาปลาแล้วมาเก็บผักบุ้ง
เฮ้ยเจ้าหน้าที่
ที่ไหนล่ะนี่ เขามาเก็บผักบุ้ง เออ สวัสดีครับ ฮะมาหาปลาเหรอครับ อ๋อนึกว่ามาหาปลา <laughs> ผักบุ้งนี่กินกับส้มตำอร่อยเลยแหละ ดีจังเลยเนี่ย <laughs> เห็นจ้า บอกแล้วอาจารย์เขามาเก็บผักบุ้ง <laughs> อาจารย์ ผักบุ้งเนี่ยดีเลยแหละ <laughs> โอ้ยเวิร์งนี่เวิร์งใหญ่นะอาจารย์ ตรงนี้โอ้โหหลายไร่นะตรงนี้นะ
มีร้านค้ามีอะไร
เออใหญ่นะนี่โอ้ เผลอๆอาจจะมีปั๊มน้ำมันด้วย
เออใช่
มีปั๊มน้ำมันด้วยถ้าอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะมันใหญ่ไง โอ้ แถวบ้านเราเนี่ยอาจารย์ราคาขึ้นหวบๆเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วแล้วทางทางขึ้นก็ตรงวัดเสถียรเลยวัดเสถียรน่ะ ไอ้ตรงเลยวัดศรีสะทองไปอ่ะทางขึ้นถนนเพชรเกษมขึ้นลง ส่วนตรง